นี้อันดับแรกให้เท่ากัน
ครับเออแรกทำไง
หลังจากนั้นก็ใช้นิ้วดัน แล้วก็คีบ
คีบ
แล้วก็จิ้มโชยุนิดหน่อย
จิ้มอะไรจิ้มอะไรนะ
โชยุนิดหน่อย
โชยุนิดหน่อยแล้วทำไง
แล้วก็ อืม
โอ้โห
นี่คือวิธีการกินที่ถูกต้อง
นี่คือวิธีการกินที่ถูกต้องเหรอ
อืม
โอ้โห
ลอง อร่อย
อร่อยอร่อยมากไหม
อืม
เอาค่อยๆพูดเดี๋ยวติดคอ
อืม
อือหือ อื้อหือตายแล้ว อือหือ แล้วนี่ซูชิอะไรอ่ะน่ะ
ไข่กุ้ง
ฮะหมดปากอ่ะน่ะ โอ้โหอ้าปากเลย โอ้โห
อย่าส่งนะ
ไหน อ่าอ่าไม่ส่งไม่ส่ง โอ้โห ไหน โอ้จิ้มอะไรนะโซยุเหรอ
อืม
แล้วไง อือหือ เจ้าประคุณเลย อือหือค่อยๆเคี้ยว เคี้ยวป่ะน่ะ อืมค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียดนะเดี๋ยวปวดท้องนะ
ใช่
อือหือ อือหือดูนี่น่ะ โอ้โหดูชิ้นนะชิ้นใหญ่ขนาดไหนเนี่ยพ่อให้ให้พ่อดู นี่ส่งส่งมาให้กล้องดูสิ ชิ้นใหญ่ขนาดไหนอ่ะดูไหมโอ้โห ไหนไหนไหน
ถือไม่ไหว
โอ้โหถือไม่ไหวเลยใหญ่มากเลยนะโอ้โห เอาเอา โอ้โห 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 หมดไปอีกหนึ่งชิ้นครับ โอ้โห หลังการงานสร้างจริงๆครับ แม่ สุดยอดจริงๆซูชิร้านนี้ ถูกใจจริงๆเลย แล้วกะว่าจะกินทั้งหมดกี่ชิ้นเนี่ย
เจ็ดชิ้น
เจ็ดชิ้น
แล้วก็ให้พี่ด้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าชิ้นโอเค โอ้โห นี่กี่ชิ้นแล้วเนี่ย
ชิ้น ชิ้นที่ หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ชิ้นที่ห้าแล้ว โอ้โหดูชิ้นน่ะชิ้นใหญ่ โอ้จิ้มด้วย
เฮ้ย หกใส่โทรศัพท์
อืม
มันเลอะ
อืมเสียดายเสียดาย
กินเลย
อืมอือหือ
ยังไม่ตกพื้นก็กินได้
โอ้โหยังไม่ตกพื้นอีก อือหือ ของอร่อยเนาะ
กินให้หมดมาเสียของ
มันเสียของโอ้โห
มาเสียของต้องกินให้หมดแล้วมาเสียของ
แบบนี้มานานแล้ว เดี๋ยวเราจะล้าง
โอ้โหดูที่น่ะ เอาไงต่อไงต่อ
ยังไงต่อเหรอ ตกแล้วก็ต้องเริ่มใหม่อะสิ
โอ้โห ยังไม่โดนโซยุเลย ปล่อยลงไปก่อนดิเออแล้วค่อยคีบขึ้นมาดิ โอ้โหโดนน้ำโซยุยัง
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนเต็มเลย
โอ้โหแล้วทำไงทำไงทำไง
เอาเข้ามาที่เดิม
เอามาที่เดิมแล้วก็
อ่า
อ๋อมโอ้โห
เราโต